สวัสดีครับ วันนี้พบการแกะกล่อง Acer Liquid Leap Active นะครับ Wearable ตัวใหม่จากทาง Acer นั่นเองนะครับผมมาดูรูปร่างหน้าตากันเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ รูปร่างหน้าตาของ Leap Active นะครับ ซึ่งตัวสายจะมีให้เลือกด้วยกันหลากหลายสีเลยทีเดียวนั่นเองนะครับผม สเปคตัวนี้นะครับก็รองรับทั้ง 3 OS เลยนะครับ ทั้ง Android 4.4 ขึ้นไปนะครับ Windows 8.1 นะครับ แล้วก็ iOS 7 นั่นเองนะครับ โดยเชื่อมต่อผ่าน Bluetooth 4.0 นะครับ และก็มีแอปพลิเคชัน Leap Manager นะครับ เป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างตัว Leap Active แล้วก็ตัวสมาร์ทโฟนของเรานั่นเองนะครับผม ซึ่งสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Leap Manager ได้ที่ Google Play Store App Store แล้วก็ Windows Store ได้เลยนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นลูกเล่นของมันนะครับ ลูกเล่นของมันก็รับการแจ้งเตือนจากสมาร์ทโฟน Music Control นะครับ สามารถถอดแยกระหว่างตัวเครื่องกับตัวสายได้นะครับ Fitness Tracking แล้วก็ Touch Screen หน้าจอได้เลยทีเดียวนั่นเองนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่ามีในกล่องเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะครับ เมื่อแกะกล่องมาครับจะเจอตัวนี้เลยพระเอกของเรานะครับ Leap Active นะครับผม นี่นะครับก็จะมีคู่มือครับสำหรับการใช้งาน Leap Active นั่นเองนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นเนี่ยครับสาย Micro USB นะครับผม นี่แล้วก็แท่นชาร์จของตัว Leap Active นะครับ นี่ครับแท่นชาร์จ เรามาดูตัว Leap Active กันบ้างครับผม นี่นะครับรูปร่างหน้าตาของมัน ตัวสายนะครับก็จะเป็นมีนี่ครับโลโก้ Acer นะครับ จะเป็นเหมือนตัวล็อกนะครับ2ชั้น ก็คือปรับขนาดตามข้อมือของเรานะครับที่ของคนใส่นั่นเองนะครับ นี่ สายของมันค่อนข้างนุ่มครับใส่สบายมือครับผมตัวนี้หลังจากการลองสัมผัสดูนะครับผม นั่นเองนะครับ ก็ตามที่บอกไปครับผู้เล่นของมันสามารถแกะตัวเนี่ยครับเจ้า เรียกได้ว่าเป็นตัวเครื่องนะครับกับตัวสายเนี่ยแยกออกจากกันได้นะครับผม โดยการแกะนะครับก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับมันจะมีเหมือน เป็นช่องเอาไว้ให้เราแกะได้นะครับเราก็ค่อยๆแกะ นี่ครับเมื่องัดปุ๊บออกมาครับมันจะเป็นเหมือนช่อง ตรงกลางเนี่ยครับจะเป็นเหมือน ช่องสำหรับใส่ค่อยพอดีกับตัวสายมันนะครับผมนี่ นั่นเองนะครับส่วนการชาร์จก็เนี่ยครับจะมีรูด้านหลังนะครับ ก็นำแท่นตัวนี้ครับ มาประกบ นี่ครับ แล้วก็เสียบสายชาร์จ แล้วก็เสียบ ตัวนี้สายชาร์จนะครับเข้า แล้วก็เสียบกับอะแดปเตอร์นะครับผมทั่วไปได้เลยนะครับ เป็นการชาร์จไฟนั่นเองนะครับผม นี่ครับก็เป็นอุปกรณ์ของ Leap Active นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่สนใจลองเล่นตัวจริงนะครับ สามารถไปลองสัมผัสกันได้ที่งาน Thailand Mobile Expo 2016 นะครับ 11-14 กุมภาพันธ์นี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ